ากๆอ่ะแต่งประดับเพชรพลอยใส่ปลอกขาเป็นเพชรเป็นพลอยเหมือนม้าลิเกอ่ะแล้วให้ม้าเต้นนะ เพิ่งเคยเห็นแบบเป็นอะไรที่ตื่นตาตื่นใจมากก็ไปยืนอยู่ดูฮะ บ้านน้องแก้วฝนตกใช่ชลบุรีฝนตกใช่ไหม ดีนะพี่แก้วไม่ไปพี่แก้วมาสุพรรณ เพราะว่า อุ๊ยเพิ่งสังเกตตรงนี้มีกล้วยสองเครือ โอ้ อ๋อใช่ใช่ค่ะ พี่พรุ่งนี้พี่แก้วก็ไปทำบุญเข้าพรรษาย่าจะทำ จะทำอะไรแกงเขียวหวานหรืออะไรสักอย่างที่ย่าบอกเมื่อกี้ ไปวัดเหมือนกันวันเข้าพรรษานะวันนี้ไม่ทัน วันนี้ตื่นสายกว่าคุณนายจะตื่น ก็นอนเมื่อคืนนอนตีสองอ่ะ ตอบคอมเมนต์เพื่อนไม่ทันจริงๆเลย พี่แก้วทำเฟซบุ๊กด้วยอ่ะ ฝากไปไปเยี่ยมพี่แก้วที่ Facebook ด้วยนะคะ Facebook ก็ชื่อนี้แหละชื่อเดียวกับ YouTube นี่แหละเผื่อใคร เผื่อใครดู YouTube Facebook ด้วย น้องก๊อฟก็ทักทายสวัสดีครับคุณแก้วชลบุรีนะคะ แก้วไม่ค่อยสบายเลยไม่ได้ไปค่ะเป็นอะไรอ่ะโอ้เห็นบอกอยู่พี่แก้วก็แซวอยู่ว่าไม่สบายจริงอ่ะเห็นกินไอศครีมอยู่ เป็นคนคนไม่สบายที่ดื้อสิเนี่ย กินไอศครีม แต่พี่แก้วเข้าใจเนาะเวลาเราไม่สบายเราอยากกินอะไรเย็นๆเนาะชื่นใจหวานๆเนี่ยนะ เป็นจังหวัดนี่เองว้าว เป็นใหญ่นะไม่ยอมเป็นอำเภอเป็นจังหวัด ฮิว <laughs> สวยอ่ะดูสิมองตรงเนี้ย ลมดีมากค่ะ ดูสิ แสงจันทร์กระจ่าง ส่องนำทาง สัญจร คิดถึงนางฟ้า อรชร ป่านนี้นางนอนหลับแล้วหรือยัง ผู้ใดสอนเจ้าท่ามกลางเหน็บหนาวในคืนคม ใช่มีความสุขอยู่ที่ไหนก็มีความสุขค่ะดูสิ ค่ะน้องก๊อฟขอบคุณมากนะคะเก็บดอกเข้าพรรษาเนาะ ที่บ้านพี่มีบ้านย่านี่มีดอกเข้าพรรษาจริงหรือ <laughs> เสียงดีเสียงแหลม จำเนื้อไม่ได้อะชอบมากเพลงเนี้ย แสงจันทร์ของอาจารย์ไข่มารีหัวหน้าเลยนะ พี่แก้วก็บอกสวัสดีน้องก๊อฟนะคะวุ้ยของจริงมันสวยมากอะ เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอาราม นภาแจ่มนวลดูงามเย็นชื่นน้อยามเมื่อลมพัดพา จริงเหรอคะ ขอให้น้องๆมีความสุขมากๆเลยนะ จ้าแก้วยังไม่ได้อาบน้ำเลยกินข้าวยังไม่ทันเก็บเลยด้วย บอกว่าเดี๋ยวจะไปเก็บนะพาเพื่อนมาดูพระจันทร์ก่อนไม่เห็นพระจันทร์มันสวย <laughs> ขอบคุณค่ะ แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา เรไร ร้องดังฟังว่า เสียงที่เจ้าเคลียบคอยหา ลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้างกายคุณโจ คุณโจเมเจอร์เหรอคะ อ่านถูกหรือเปล่าฮัลโหล ข้ายังคอยอยู่ไม่นาย ไม่ลืมห่างจากเคลื่อนคลายคิดถึงไม่วายเมื่อเราห่างกัน กองไฟ สุมควายตามข้อ คงยังไม่มอดดับดอกลมเอ่ยช่วยบอกกระซิบข้างกาย ร้องมั่วแล้วเนี่ยจำเนื้อไม่ได้